สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในห้องที่กำลังเตรียมตัวอยู่ใช่ไหมคะพี่เค
ใช่เพราะ
ใช่ไหมคะไบร์ท
เราจะเตรียมตัวไป เดี๋ยวเราก็จะเตรียมพัดเตรียมสังกะสีแล้วก็
ไม่ใช่เราไปทำอะไรเรา
ไม่ใช่ เล่นตลกไง
บ้าเหรอ เราจะขึ้นคอนเสิร์ตแล้วนะคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังเตรียมตัวแต่งหน้าทำผมกันเรียบร้อยแล้ว อีกไม่นานเกินรอค่ะ
อีกประมาณ1 ชั่วโมงครับ
ใช่แล้วค่ะ ใครที่ยังไม่มานะคะ รีบขับรถมามาจับจองที่นั่งได้เลยนะคะ จะเป็นบัตรนั่งบัตรยืนนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่มีบัตรนะคะ สามารถมาได้มาเอาได้ที่หน้างานเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าเรา
โอเคครับหัวแหลม
คือพี่หัวแหลมแต่พี่ไม่สามงามเนาะโอเคป่ะ
โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เรายังมีรุ่นพี่เอฟมาด้วย
ใช่
สวัสดีค่ะพี่คชาพี่เต๋า
เอ๊
เอ สวัสดีค่ะพี่เต๋า เอ Socialcam ครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ เราเดี๋ยวคอนเสิร์ตเราจะเริ่มแล้วใช่ไหมคะ
안녕하세요 อีกแล้วอีกประมาณ5 นาทีเริ่มแล้วเนี่ยรีบมาเลย
โปรโมทหน่อยค่ะ บิวคนให้มาดูหน่อยเร็ว
มาเบิ้งหลายๆเด้อมาเบิ้งหลายๆ
เอ๊ะ
เบิร์คืออะไร
บัตรไหลโต
มาเบิกว่ามาดู
อะไรนะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งคืออะไร
แปลว่ามาดูกันเยอะๆ
อ๋อ
ใช่แล้วค่ะ
พอดีพี่กับไบร์ทเป็นคนใต้ซึ่งพี่เป็นคนใต้เออใช่แต่ว่าไบร์ทเป็นคนใต้ที่หลงรักสาวอีสาน
ครับ
เอ๊ะไอไม่หมายถึงแบบว่า
พอก่อนดีกว่า
หมายถึงแบบน่ารักอะไรอย่าง
พอ
เออโอ
งี้
เลย
เคพอแล้วนะ
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวเราต้องติดตามคอนเสิร์ตกันละกันนะ
ไม่รำคาญว่ะตอบ
ไม่รู้
คอนเสิร์ตเกี่ยวอะไร
คอนเสิร์ต
ก็เราถ่ายเรามาโปรโมทคอนเสิร์ต
เออ ไม่ได้เกี่ยวกับพี่เคถามไม่ตรงคำตอบเลย เอ้ยไม่ตรงคำถามเลย
คือ แกนั่นแหละ
เอาเหรอ
เออ
โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราเตรียมตัวไป เดี๋ยวพี่เคผมเริ่มจะลงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปฉีดสเปรย์เพิ่ม โอเคค่ะ เดี๋ยวเน็ตหัวก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวไปทำผมเพิ่มแล้วกันนะคะ
บ๊ายบาย
ยังไงเจอกันที่คอนเสิร์ตนะคะ เวลา6 โมงเย็นที่ตลาดนัดต้นตาลขอนแก่นจ้า
ใช่ครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย